คืนวันเสาร์ไม่เหงาแน่นอนครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคอฟุตบอลทุกท่านครับ เอฟ ซี จากประเทศไทยประเทศเพื่อนบ้าน เอฟ ซี จากสปปลาวทุกคนทุกท่านครับ เมื่อวานนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ หน้าช่องเนี่ยแม่ ไปส่งพี่ๆไม่ถึงฝั่งฝันครับ แต่ว่าใครที่อยู่ในบ้านส่งท้ายมกราคมกันแบบสวยๆครับ เมื่อวานตัวการันตี สอง ตัว ชุดอัลบั้มสามอีกหนึ่งชุดครับ ก็ยินดีกับพี่ๆที่อยู่ในบ้านด้วย ส่วนวันนี้ครับ คืนวันเสาร์ไม่เหงาแน่นอนครับ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไล่เลียงดูแล้ววันนี้เนี่ยแม่ใครที่เป็นคอฟุตบอลและพลาดเนี่ยนอนไม่หลับแน่นอนครับวันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษ บุนเดสลีกาเยอรมนี กันโชชิราอิตาลี ลาลิก้าสเปน ลีกเอิงฝรั่งเศส และแชมเปี้ยนชิพอังกฤษโหอีกเยอะครับที่ยังไม่ได้พูดถึง แต่ว่าน่าเสียดายครับ หน้าช่องนี้นัดคัดมาได้แค่ สาม คู่ เพื่อเอามาฝากพี่ทุกท่าน ใครอยากได้เพิ่มเติมมากกว่านี้ครับ ก็เปิดใจครับ เพิ่มเพื่อนตรงนี้ได้เลยครับคำว่าเปิดใจตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างแน่นอนครับอ่ะไม่ต้องเสียเวลาครับ โปรแกรมฟุตบอลเข้มข้นแบบนี้อย่าเสียเวลากันเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปลุยกันเลยนะครับคู่แรกครับนัดจะหยิบยกในส่วนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับนิวคาสเซิลพวกเขาจะเปิดบ้านเจอกับฟูแล่มคู่นี้นัดแนะนำครับให้เลือกมองเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลได้เลยครับแม้ว่าทีมเยือนอย่างฟูแล่มครับผลงานโดยรวมใน สี่ เกมที่ผ่านมาเนี่ยจะสะดุดแพ้ไปเพียง หนึ่ง เกม ก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ทรงๆตัวแต่แน่นอนครับวันนี้พวกเขาเสียเปรียบด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนนิวคาสเซิลยังคงมีผลงานที่ดีกว่าวันนี้พูดกันให้เข้าใจง่ายๆก็คือภาษียังดีกว่าครับเพราะว่าเป็นเกมในบ้านและถ้าไปวัดกันครับในเรื่องของคุณภาพของตัวนักเตะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอิซักกอร์ดอนก็ยังดูดีกว่าครับแล้วก็ยังมีกิมไลท์เป็นตัวสอดแทรกด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้แนวต้านเองก็เปิดมามีความน่าสนใจครับนัดมองว่าค่ำคืนวันนี้ครับนิวคาสเซิลที่สถิติในบ้านยอดเยี่ยมแบบนี้พวกเขาครับอย่างน้อยที่สุดนะครับจะเปิดบ้านเบียดคว้าชัยไปได้ก็จัดไปครับที่นิวคาสเซิลได้เลยครับส่วนคู่ที่สองครับลาลิก้าสเปนครับมองไปที่เกมระหว่างแอตเลติโกมาดริดครับวันนี้จะเปิดบ้านพบกับมายอร์กาในมุมมองของนัดคู่นี้ครับก็เลือกเชียร์เจ้าบ้านอย่างแอตเลติโกมาดริดได้เลยครับแม้พวกเขาครับ ความพร้อมเนี่ยในเรื่องของความฟิตของตัวนักเตะอาจจะส่งผลบ้างครับเพราะว่าเพิ่งได้พักเพียงสองวันเท่านั้นเองครับจบจากทางด้านของ ยู ซี แอล มาก็บุกไปถล่มรับเรดบูลซันบวกมาถึงหนึ่งประตูต่อสี่เลยแต่แน่นอนครับแม้ว่าจะได้พักน้อยกว่าผลงานของมายอร์กาเองเนี่ยนะครับค่อนข้างมีความน่าเป็นห่วงครับเพราะว่านี่สี่เกมแล้วครับที่พวกเขาแพ้มาสี่เกมติดวันนี้ยังไงก็ตามแต่คุณภาพของแอตเลติโกมาดริดยังคงเหนือชั้นกว่าชัดเจนครับวันนี้ก็ฝากความหวังไว้กับทางด้านของอองตัวกิสมันได้เลยนะครับวันนี้คิดว่าหนึ่งประตูไม่ใช่ปัญหาครับไปลุ้นเมล็ดที่สองเพื่อกินกันแบบเต็มๆก็พอจัดไปครับที่เจ้าบ้านอย่างแอตเลติโกมาดริดได้เลยครับปิดท้ายครับคู่สุดท้ายยังอยู่กันที่ลาลิก้าสเปนครับเอสปันยอนพบกับมาดริดวันนี้ครับนัดแนะนำให้มองไปที่มาดริดได้เลยครับเอาหูไปแลกมองว่าบุกไปวันนี้ชนะแน่นอนหนึ่งเมล็ดไปลุ้นเมล็ดที่สองก็พอครับแม้เจ้าบ้านอย่างเอสปันยอนครับผลงานห้าเกมหลังสุดในถิ่น พวกเขาถือว่ายอดเยี่ยมนะครับห้าเกมไม่แพ้กับใครเลย แล้วก็ผลงานโดยรวมเนี่ยห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการก็สะดุดแพ้ไปเพียงหนึ่งเกม แต่แน่นอนครับการที่เจอกับมาดริดไม่ใช่งานง่ายอย่างแน่นอนครับแม้มาดริดวันนี้จะจบจาก ยู ซี แอล ได้พักเพียง สอง วัน แต่ดูแล้วครับจากไล่เลียงจาก line up ต่างๆ วันนี้ยังค่อนข้างน่าสนใจครับไม่ว่าจะเป็นวินิซิอุสจูเนียร์จูดเบลลิงแฮมหรือว่าคิริเอ็มบัปเบ้เพราะฉะนั้นวันนี้ประตูแรกขอให้มาไวๆครับจะได้ไหลถึงประตูที่สองก็ยังมองว่าภาษีมาดริดดีกว่า ยังเคี่ยวกว่าครับวันนี้จัดไปที่มาดริดได้เลยครับไปยังไงกันบ้างครับสามทีมวันนี้ก็เอาเป็นว่าชอบทีมไหนตามมาได้เลย แต่อย่าลืมครับนี่แค่ออเดิร์ฟนี่แค่น้ำจิ้มครับของจริงอยู่ในบ้านใครพร้อมก็เปิดใจเพิ่มเครื่องตรงนี้ได้เลยนะครับวันนี้ก็เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขเฮงๆปังๆครับจะเจอกับนัทได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ